สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าวันหยุดอีกวันหนึ่งนะครับ ก็จะมีเมนูพิเศษมา ทำให้ชิมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตลาดกันนะครับ ติดตามนะครับ
ฮัลโหลนะครับ
เราก็จะ เอาปูไปอีกสองตัว ตัวใหญ่ๆ นะครับ ปูสองตัวก็พอ เยอะมากสดมาก ได้สองตัวปูสองตัวก็พอ จ่ายไป 250 โอเค โอเค
จ๋าไม่อ้วนไม่ต้องเอาตังค์นะจ๊ะ
เอาโลเดียวครับที่รัก
จ้า โอ้โห แค่นี้ก็ชื่นใจแล้ว แล้วมันเอาอะไรคุณ
เอาโลเดียวก็พอ หลายอย่าง ตัวใหญ่ๆ ครับ หลังจากที่เราไปตลาดมาแล้วนะครับ ก็ได้กุ้งมายังสดอยู่เลยนะครับ ยังดิ้นอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ กุ้งก็ประมาณโลนึงนะครับ นี่นะครับยังดิ้นอยู่ นะครับ โอ้โห ดิ้นเลยนะครับ ส่วนปู ปูเนี่ยสองตัวโลนะครับ ตัวเบ้อเริ่ม นะครับ ปูสองตัวโลนะครับ เป็นปูม้านะครับ อันนี้ก็เป็นปลาหมึกนะครับ สี่ตัว ก็โลหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่ ก็อีกโลหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาทำ เมนูกุ้งถังนะครับ เป็นทะเลถังว่าไปนะครับ แต่ก่อนอื่นที่จะทำนะครับ วันนี้เรามี ไปชิมมาแล้ว แล้วก็อร่อยนะครับ เราได้ชิม ไม่มีค่าโฆษณาใดๆทั้งสิ้นนะครับ พอดีไปชิมมาอร่อยก็ เลยมาแชร์ต่อกันนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนะครับ ขึ้นรูปให้ นะครับ เป็นของทางเขต ชลบุรีพันทอง ดอนหัวล่อนะครับ ใกล้ๆเคียงบริเวณนี้นะครับ สั่งได้ตามเบอร์โทรนะครับ ตามเบอร์โทรเลยนะครับ ก็อร่อยนะครับ รับรองรับประกันนะครับ ต่อไปก็ จะทำความสะอาดก่อนนะครับ ติดตาม ครับหลังจากที่เราไป ล้างทำความสะอาดนะครับ ปลาหมึกนะครับ เราจะนึ่งนะครับหอย ส่วนข้างล่างก็เป็นกุ้งกับปูนะครับ ก็ใส่ ตะไคร้ไปนะครับ ดับคาวนะครับ ทีนี้เราก็จะนึ่งประมาณสัก ไม่เกิน10 นาทีนะครับอย่าให้มันสุกมากเอาสุกพอดีนะครับ แล้วติดตาม ครับวันนี้ เชฟ คิวนะครับ มาเป็น ผู้ช่วยนะครับในคลิป
สวัสดีครับ
ของป๋าพาชิมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังคลิปด้วยนะครับ ก็ จะทำ เมนูกุ้งถังนะครับ ก็เดี๋ยวก็ เริ่มเลยนะครับ เริ่มก็ เอาเนยใส่ เนยใส่เลย
นะ
เนยใส่นะครับร้อนร้อนนิดนึง นะร้อนนิดนึงอะไรไปเรื่อย
เนย100 กรัมนะครับ
ประมาณ100 กรัมใส่เข้าไปก่อน นะวันนี้เราใช้กระทะมองเห็นนะครับ
มองเห็นนะมองเห็น เยอะๆนะครับเยอะๆเลย โอเค รอเนยละลายแป๊บเดียว
เนยละลายไปเรื่อยๆ ก็ระหว่างที่เรานึ่งนะครับ ก็ ยังไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวเรามา ทำน้ำ คลุกกุ้งถังนะครับเอาให้อร่อยในวันนี้ ก็มีมันกุ้งนะครับ ก็ประมาณ100 กรัมกว่าขีดหนึ่งนะครับ พริกเผานะครับ พริกเผาพริกป่น ซอสพริกนะครับ ผงชีส
ปาปริก้า
ปาปริก้า อันนี้เป็นเกลือนะครับเรา งดน้ำตาลนะครับก็ แค่นี้พอเดี๋ยวเรื่อยๆให้มันร้อนๆก่อน
ใกล้แล้ว
หลังจากที่ร้อนก็ ต่อไปก็จะ
เห็นไหม
ได้เห็นป่ะ
ละลายละลายแล้วนะครับ
มันเริ่มละลายแล้วนะก็
โอเค ไม่ชัด
ได้ ก็ ไปเรื่อยๆก่อน
ร้อนแล้ว
ร้อนเสร็จ เทียม กระเทียมสับนะครับ เอาให้หอมเลย กระเทียมนะครับ เอาไปเรื่อยๆไปก่อน นะครับ
นี่นะ
ให้หอมไม่เหลือง
ทุกคนมาดูครับ
ขั้นตอน นะขั้นตอน นะครับให้เหลืองเลยนะครับ เราจะเจียวกระเทียมนะครับโดยใช้เนยนะครับเจียว นี่เริ่มจะหอมแล้วนะครับ รออีกสักนิดนึง ต่อไปนะครับ เราก็จะเอา พริกเผานะครับใส่ เริ่มร้อน นะครับ
ระวังนะครับระวังนะครับ
เอาให้มันแตกเลย ที่ได้นั่นแหละนั่นแหละสวยสวย นี่นะครับสวยสวยนะครับ
สีแดงแล้ว
สีแดงเสร็จนะครับ ทีนี้ก็ มันกุ้งนะครับ
โอ้ โห
นี่คือมันกุ้ง นะครับ
หมดกระปุกเลยนะครับทั้งหมดนี้ก็
ขีดหนึ่งมาเลย ขีดหนึ่งเลยนะ
150 กรัมเลยเหรอครับ
100 กรัม
นะฮะกระปุกหนึ่ง
มันจะได้ประมาณ เราก็จะ ทำให้มันแตกก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับ ใส่ผงอีกช้อนหนึ่งนะครับ ผงชีสปาปริก้านะครับ
จะได้แดงๆ
ใส่เกลือนะครับ ช้อนหนึ่ง พริกป่นน่าจะได้แดงๆหน่อย คนให้เข้ากันนะครับ ให้มันแตกไปเลยนะครับ นี่นะครับ จะได้เห็นนะครับ ทีนี้ วัตถุดิบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวอีกสักนิดนึง มันจะแตกอีกสักนิดนึงนะครับ เราจะใส่ นมนะครับ ไขมันศูนย์เลยนะครับ
นมไขมันสูง
นมไขมันศูนย์นะครับ
ป๋าทานได้แต่แบบนี้ครับ
นี่นะครับ
อืม
นะครับ ทีนี้ก็ เดี๋ยว โรยพริกไทยสักนิดนึง นะครับ เราก็จะปิดนะครับเดี๋ยว เราจะไปเตรียม กุ้งนะครับที่เรานึ่งสุกแล้วนะครับ แล้วติดตามนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงด้วย ซอสพริกนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ จบแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจัดจานจัดชามใส่กันนะครับ นี่นะครับได้ที่แล้วนะครับ สุดยอดนะครับ หลังจากที่เรานึ่งมานะครับ ร้อนๆนะครับ ทีนี้เราก็จะมา เอาน้ำเทลงเลย นี่นะครับ นี่นะครับ เราก็จะคลุกให้เข้ากันนะครับ ทีนี้ก็ โอ้โห นี่นะครับ หอมสุดยอดเลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่ถาดกัน นะครับ คลุกให้เข้ากันนะครับ ติดตามนะครับติดตามไปครับ ครับเรียบร้อยนะครับ ก่อนทานเราก็ใส่ถุงมือนะครับ เพื่อมันจะได้ รสชาติของอาหารนะครับ เดี๋ยววันนี้ป๋าจะใช้กรรไกรนะครับ นี่นะครับเป็นกรรไกร สำหรับทำอาหารนี่แหละครับ นะครับ ขั้นแรกกุ้งถังนะครับ เอากุ้งก่อนเลย โอ้โห ยอดเลย
กินอะไรดีไม่รู้ <laughs> เลือกกินไม่ดู
มันจะหอมเนยมากเลย หอมเนยมีมันกุ้ง โอ้หอม
โอ้
แล้วก็มี ชีสปาปริก้าอะไรนะ
ผงปาปริก้า
ผงปาปริก้า
นี่นะครับ อืม
ลองดูเชฟคิวลองดูดินี่
โอ้ เลอะ
ไข่เห็นป่ะ เนี่ย
เห็นไหมเนาะ อืม เด่นอ่ะ มันดึงๆอ่ะอร่อย
เนี่ ยดูดิ
เดี๋ยวพ่อกินหน่อย
เอาเลย เยอะ
โอ้ กุ้ง
หมึกไข่ก็มัน ไข่หมึกก็ล่ำเลย
โอ้ วันนี้ป๋าอดข้าวรอเมนูนี้อย่างเดียวเลยนะฮะ
วันนี้ทานได้แล้วเนี่ย ปูก็จะแกะยากนิดนึง
โอ้ อุ้ย
หัวไข่ป่ะ เอาเลยหัวไข่สวย นี่กล้ามมันนะครับเนี่ย เนื้อกล้ามมัน ใหญ่ๆเลย
หอยแมงภู่ครับ
ปลาหมึก จิ้มซอส น้ำราดมันเนี่ย โอ้โห
ตัวขาด โอ้โห
โตเกียวนี่ไหวไหม แต่ปลาหมึกหนวดมันก็มี
อืม เดี๋ยวไปกินกุ้งก่อน
นี่
ปลากินปูยัง
กินกล้ามมันแกะยาก สู้กิน ยังไม่ได้หรอก กุ้งถังมันต้องกินกุ้ง อร่อย อร่อยจริงครับสูตรนี้ สามารถที่จะไปทำ ทานที่บ้านได้เลยนะครับมันไม่ยากนะครับ
อุ้ย
นุ่มมาก
เหลืองๆอ่ะ อืม จริง
อร่อย แต่กินกุ้งดีกว่า กุ้งมันเข้าเนื้อมากเลยเนี่ย น้ำมันแบบ เข้า ชอบเนื้อมาก ผมต้องใช้มือแกะอย่างนี้นะครับ มันถึงจะได้รสชาติ นี่ต้องอย่างนี้
อย่าลืมไปลองทำตามกันนะครับ อร่อยอีหลี
แซ่บอีหลีอ่ะใช่ไหม
อร่อยอีหลีแซ่บอีหลีครับ
ปูใช่ไหม
แม่น ลำบากครับ
เนื้อปูล้วนเลย
เก็บปู
ปลาหมึกดึงๆเลยปลาหมึก เราไม่ต้องนึ่งนานนะครับ ประมาณ10 นาที เด้งดึงๆเลยนะครับ
กลิ่นหอมตะไคร้ก็อยู่นะ
ได้
ตะไคร้
มันได้ความมันจาก นมสด เนย ไหนจะมันกุ้งอีก
พริกเผาอ่ะ
สุดยอด เป็นไงบ้างครับ อร่อย
โอ
นะครับ
้ ได้ครับเดี๋ยวแกะให้
จิ้มแล้วนะครับ แซ่บจริงๆ แกะยากกินยากกู แซ่บ
แล้วแพงด้วยนะประเด็นปู สองตัวเนี่ยเป็นโลเลยมั้ง
เกือบ โลละเท่าไหร่355
นะ
ก็มันเกือบ 300สองตัวนะ
แซ่บนะครับแซ่บ
นะครับสำหรับ คลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ให้ป๋าพาชิมด้วย แล้วก็ฝากช่องของ โซคิว Channel ด้วยนะครับเชฟคิวนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ